เอาละครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่วง ดี ไอ วาย ผมเองนะ วันนี้ผมไม่ได้มานำเสนอฮาร์ดแวร์นะ แต่ผมจะนำเสนอสิ่งนี้ ทินทิน นี่ มันก็คือเครื่อง Arduboy เอฟ เอ็กซ์ ของผมเองนะ แต่ว่าที่ผมอยากนำเสนอเนี่ย มันคือเกมครับ ทินทิน มีคนทำไอเกม port เกม Wolfenstein ทรี ดี นะ เอ่อ เอา เอาเข้ามาในเครื่อง Arduboy นะครับ เป็นของ James Howard เป็นคนพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะ ผมก็ลองมาติดตั้งดู ลองมาเล่นกัน นี่ อันนี้คือด่านหนึ่ง ตึ๊ดๆ เดี๋ยวกด A นี่ มี save ด้วย <laughs> นี่ หมุนนี้ได้ แล้วก็มีแบบ อะไรอะ shift ซ้ายขวาได้ด้วย แล้วก็ปุ่ม B ตัวนี้จะเป็นปุ่มยิงนะครับ แต่ถ้าเรากด A สองครั้งเนี่ยจะเป็นเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นหมัด เป็นมีด อ่า นี่ เล่นได้จริงนะอันนี้ นี่ ภาพสวยงามนะครับ คือก็เป็นภาพที่เหมาะกับไอตัว Arduboy แล้วก็เขาทำ ทรี ดี ออกมาเนี่ย ค่อนข้างดีเลยล่ะ แล้วไอ ไอวิธีเล่นก็เล่นได้จริงนะตัวเนี้ย นี่หมุนได้อะไรได้ ค่อน ค่อนข้างโอเคเลย ความลื่นก็ frame per sec ก็สูงอยู่ครับ ส่วนตัว Arduboy จริงๆ ผมได้ตัว Arduboy เป็นรางวัลมาตัวหนึ่งนะ แต่อันเนี้ยขอเหอะใช้ของตัวเอง ดี ไอ วาย ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นจอยคันโยกเนาะ ผมชอบจอยคันโยกมากกว่า ไอ้จอยเนี่ย มันสามารถเล่นอย่างนี้ได้ สามารถจับอย่างนี้ นี่ถ้าทำเอียงหน่อยนี่อาจจะเป็นอาร์เคดได้ ชุบมีไอ้กลมๆนี่เป็นน้ำใต้พื้นแน่มีนั่นด้วย <laughs> นี่แน่ นี่แน่ คือเขา port มาค่อนข้างดีเลย เอาตัวเกมเก่ากลับมาทั้งหมดเลย รู้สึกว่าไอ้ตัวทางลับอะไรนี่เขาเอามาหมดเลยนะ แต่เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วอยู่ไหนวะ มันจะมีทางลับอยู่ที่แบบ เข้ามาแตะตรงรูปประมาณสักรูปหนึ่งอะ แตะเสร็จปุ๊บ แต่อันเดิมมันต้องกด space bar นะ ตัว ตัวหลักต้องกด space bar เพื่อที่จะสำรวจ แต่อันนี้รู้สึกแตะ แตะก็เป็น ถ้ามันเป็นทางลับมันก็จะเข้าได้เลย แต่เนื่องจากเกมมันนานมากแล้ว ผมก็ลืมไปหมดละ สมัยก่อนนี่คือเล่นแบบลืมเลย เล่นแบบทุกวันเลย เพราะเกม เกมแนวๆเนี้ยมีไม่เยอะ มีแค่ Doom กับ Wolfenstein ทรี ดี นี่แหละ นี่มีหลอดเลือดให้ด้วย มีสกอร์ให้ดูด้วย เพราะเกมสมัยก่อนนี่เก็บของเก็บสกอร์เก็บอะไรอย่างเงี้ย เน้นดูคะแนนเอาแข่งกันที่แต้ม ชุบชุบ เอ ประตูนี้เปิดได้เปล่าวะ ไม่ได้ มีอะไรไหม ไม่มี แต่ข้อเสียของตัวนี้คือมันไม่มี map นะ ไม่มี map เพราะว่าเขามีสองปุ่มไงเขาเลยไม่ได้ทำปุ่มแบบเป็นเปิดดู map ไว้อะไรเงี้ย อืม นี่ก็ port มาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไอตัวเนี้ย เอ๊ะ ตาย <laughs> ก็เอามาโชว์ให้ดูราวๆนี้นะ ส่วนวิธีกลับหน้าเมนูก็กดอย่างนี้ของผม แล้วโหลดเกมได้ด้วย นี่ เลือก เลือกว่าจะเปิดเสียง เปิดอะไรได้ มี view score นี่ มี มี help ด้วย นี่ นะ ค่อนข้างดีครับตัวนี้ ก็เป็นเกมหนึ่งที่คลาสสิกนะ ลองจาก Prince of Persia Prince of Persia นี่จะอยู่ใน Adventure มั้ง เออ นี่ อันนี้ก็มี Prince of Persia อันหนึ่งนะ ก็มาโชว์ให้ดูครับว่าตอนนี้ไอ้เกมที่ดีๆ ออกมาสองตัวละ เดี๋ยวมันจะมีไอ้ Dungeon อะไรนั่นอีก อืม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องพกพาที่โอเคอยู่ครับ ค่อนข้างดีเลยนะ ก็เอามาโชว์ให้ดูว่ามีเกมเพิ่มหนึ่งเกมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย